สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม มาหาน้องบูมนะคะเนาะ มาหาน้องบูม น้องบูมเพิ่นก็อายุได้9 เดือนแล้วค่ะท่านผู้ชม อายุได้9 เดือน ทองมีสามดาวกับสิพาท่านผู้ชม มาเบิ่งน้องบูมเพิ่นจับ เม็ดข้าวสารเนาะค่ะเนาะ สิจับได้จักเม็ดก็ไปเบิ่งกับน้องบูมเนาะค่ะเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะ ก็ไปเบิ่งคลิปน้องบูมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ให้เนาะครับเนาะ คุณสิจับข้าวสารให้เบาแอมรอทงครับ สวัสดีครับแม่น้องบูมสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ั บ โอ้ยน้องบูมน้องบูม นั่นๆให้แล้วครับท่านผู้ชม อายุเท่าไหร่กว่าครับนี่
9 เดือนจ้ะ
อายุ9 เดือน
จ้ะ
โอ้ย9 เดือนกะเลขสวยเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ บ่เคยจับจักเทื่อแม่นบ่ครับข้าวสาร
บ่
บ่เคยจับจักเทื่อ
จ้ะ
อาจจะได้โชคก็ได้เด้เนาะแม่น้องบูมเนาะ
จ้ะ
ก็ลองมาอันเสี่ยงโชคกับน้องบูมลองเบิ่งเนาะครับเนาะว่าสิได้เลขตัวไหนเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อยากนอนล่ะบ่นี่
อยากนอน
อ่ะมาจับข้าวสารให้เบาแอมเราทงแหน่เบาแอมเราทงก็เตรียมดอกไม้ธูปเทียนไว้แล้วครับ ดอกไม้ธูปเทียนเนาะครับเนาะ ก็เตรียมไว้ละให้ โชคให้มานให้เขาเด้อแม่เจ้าธรณีเทพบุตรเทวดาประจำตัวน้องบูมครับให้แม่น้องบูมเป็นคนอธิษฐานเนาะครับเนาะ อธิษฐานขอเพิ่น
สาธุ
สาธุ ให้ถือเลข3 ตัว
ให้ มีโชคมีลาภนำน้องบูมเด้อเทพบุตรดา
ครับผมจับมาเลยบักละ
ให้มีโชคมีลาภนำน้องบูมแน
สาธุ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 เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
่
หาผ่าปูก่อนเนาะครับเนาะผ่าปูมีโชคมีลาภ
เตรียมแล้วค่ะท่านผู้ชม
อึบอึบอึบนานเศร้าให้ล่ะ
น้องบูมกำลังสิจับนะคะเนาะ
อึบเอา
กำลังสิจับขอทานนะคะท่านผู้ชม
ชุบ สองมืออึบ เอาเบิดที่วะนี่ เอาเบิดเลยเนาะครับเนาะม้วนเหี่ยวออกมานี่เนาะ เอาเบิดเลยครับผมม้วนเหี่ยวออกมานี่เพิ่นเศร้าออกมาให้แล้วครับ บ่ให้ติดมือเนาะบักหลาเนาะโอ้น่าฮักครับท่านผู้ชม น่าฮักเนาะพุ่นน่ะโอ้9 เดือนครับท่านผู้ชม9 เดือนจับออกมาให้แล้วเด้อครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ เบาแอมเลาะตรงสินับให้เบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมหรือให้แม่ของบูมบ่นับเหรอ เอาลองนับเบิ่งแล้วเอาออกกันก็ได้
ให้เบาแอมนับก็ได้
เดี๋ยวเบาแอมนับก็ได้มันจังเสียนั่นเฮียไปทางพุ่นล่ะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
สอง
2 เม็ดมาช่วงเที่ยงๆเพิ่นก็สิอยากนอนเนาะครับเนาะเล็กน้อยเนาะครับเนาะ เดี๋ยว
จ้ะ
เบาแอมเลาะตรงสินับให้เบิ่งเด้อครับท่านผู้ชม ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บครับ
จ้ะ
ครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทงกับสิเฮ็ดกองละ10เนาะครับเนาะ กองละ10จะง่ายครับท่านผู้ชม เฮ็ดกองละ10ไว้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ4 7 10 เฮ็ดกองละ10เด้อครับเด้อ เบาแอมเราทงนี่เฮ็ดกองละ10ครับท่านผู้ชม10 20 30 5 6 7 8 9 10ครับผม ยังนับง่ายเนาะครับเนาะ3 5 7 10อู้หลายหลายเติบเด้อครับท่านผู้ชม หลายเติบเด้อนี่6 7 8 9 10ครับเติม 10กองละ10ไปเนาะครับเนาะ ผมท่านผู้ชมที่เคารพบ่าวแอมเราทงก็เลี้ยงมัดเขา เลี้ยงเม็ดเขาเรียบร้อยเนาะครับเนาะ น้องเพิ่นก็นอนอยู่พี่ครับท่านผู้ชมกวยอูอยู่พี่เนาะครับแม่เพิ่นก็กวยอูอยู่ทั้งพี่ละครับผมเม็ดล่ะครับผมก็แนวเที่ยงๆเนาะครับเนาะน้องเพิ่นก็อยากนอน น้องอูมเนาะ
น้องบูมน้องบูม
น้องบูมน้องบูมครับท่านผู้ชมน้องบูมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสินับให้เบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมว่า เดี๋ยวจักเม็ดเนาะครับเนาะเล็กน้อย9 เดือนครับผม กองละ10ครับท่านผู้ชมเฮ็ดกองละ10ครับ เป็นกองละ10นะครับเนาะ10 20 30 40 50 60 70 70 80 90 100 110 120 130 140 150 150 160ครับ170 180 190 200ครับผม ได้200 เมตรเลยเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ200ตัวนี้เศษปลายมันเด้อครับเด้อท่านผู้ชมเด้อ เศษปลายมันบ่าวแอมบะทงกับสินับให้เบิ่งครับ อันนี้1 2 3 4 5 6 7 207 เม็ดครับท่านผู้ชม207 เม็ดเด้อครับเด้อน้อง บูมเพิ่นนับเข่านับเม็ดเข่าให้เบาแอมเราทงนะครับเนาะเอาไปฝาก FC ครับ เป็นกำลังนับเป็นครั้งแรกครับ
จับจับ
นับ จับเป็นครั้งแรกขอโทษขออภัยครับกำลังจับเป็นครั้งแรกครับท่านผู้ชม207 เม็ดครับท่านผู้ชมเม็ดข้าวสารเนาะครับเนาะ ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งเด้อครับ207 207เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่แหละครับผมก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับท่านผู้ชม เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางหามีโชคมีลาภ กับน้องครับท่านผู้ชม207 เม็ดครับ ต้องมี ครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ207เนาะครับเนาะ270ก็ได้ครับ270ก็ได้207ก็ได้เด้อครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะก็กลับหน้ากลับหลังกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะนับเม็ดเขาเป็นครั้งแรกอาจจะมีโชคมีลาภกับน้องก็ได้เด้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ บ่าวแอมเราตรงก็สิเขียนใส่กระดาษไว้ให้แคปหน้าจอเด้อครับท่านผู้ชม เขียนใส่กระดาษไว้ให้แคปหน้าจอครับ สิมาหาน้องอยู่พี่บ่าวแอมเราทงก็ได้ซื้อขนม ผลไม้ละบูม
จ้ะ
อันบ่าวแอมเราทงก็นับได้ละครับ
รับแล้วค่ะท่านผู้ชมน้องบูมรับแล้วค่ะ
นับได้207เม็ดเข่านะครับเนาะ ก็เป็นเลขสวยงามอยู่ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
จ้ะ
มาถามมีโชคมีลาภ
มีโชคมีลาภนำกัน
ครับเป็นครั้งแรกเนาะ
จ้ะ
เป็นครั้งแรกครับ <coughs> น้องเพิ่นเกิดวันหยังครับเนี่ย
น้องไปเกิดวัน ที่16
เกิดวันที่16
จ้ะ
เดือน
เดือนมิถุนา
เดือนมิถุนายน
จ้ะ
พศเหรอครับ
พศกะ2565
2565เด้อครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ น้องเพิ่นเกิดเนาะครับเนาะวันเดือนปีเกิดของน้องเพิ่น
จ้ะ
แต่ก็บ่ต้องเอาไปซื้อหรอกเนาะครับตัวนี้เนาะ เอาแต่เม็ดข้าวสารเฮานี่ล่ะครับ207 270ก็ได้สลับกันก็แล้วแต่ผู้มัก ตัดหน้าตัดหลังกันถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นสิครึมๆนะครับอากาศก็ครึมๆแน่ ฝนก็สิตกมาล่ะครับท่านผู้ชม ฝนก็สิตกโอ้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดก็ลองซื้อเบิ่งอัน แม่น้องบูม
จ้ะ
ฝันเลขฝันเบอร์บ่ครับ
โอ้ย บ่ฝัน
บ่ฝันเลยครับเนาะบ่ฝันบ่ฝันก็บ่เป็นหยังครับ
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณ แม่น้องบูมหลายๆเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ให้มีโชคมีลาภ กับน้องเด้อครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เด็กน้อยบริสุทธิ์ เด็กน้อยบริสุทธิ์ผ้าขาวครับ ผ้าขาวไร้เลี้ยงสาเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ผ้าขาวไร้เลี้ยงสาก็ให้เพิ่นนอนพักผ่อนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะให้เพิ่นนอนพักผ่อนก่อน เบาแอมเราตรงกับสิบ่รอเด้อครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวทองมีสามดาวสแกนตัวเลขใส่สมุดค่ะท่านผู้ชม เลขของน้องบูมค่ะน้องบูม ให้น้องบูมจับข้าวสารเนาะค่ะเนาะ น้องบูมเพิ่งจับงวดนี้เป็นงวดแรกค่ะท่านผู้ชม น้องบูมก็อายุได้9 เดือน9 เดือนเนาะค่ะเนาะ จับเม็ดข้าวสาร ได้207เม็ดค่ะท่านผู้ชม207เม็ด ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่1 เมษายน พศ 2565เนาะค่ะเนาะ ไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ เฮงเฮงรวยรวยๆ สวัสดีค่ะ